ตำรวจตม.คุมตัวนายวีระสมความคิดไปที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อดำเนินคดีปิดสนามบินเมื่อปี 2551 โดยมีภรรยาเดินทางไปส่งด้านนักวิชาการชาวศรีสะเกษเผยการปล่อยตัวนายวีระเป็นนิมิตหมายที่ดีระหว่างไทยกับกัมพูชาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรวมทั้งการแก้ปัญหาข้อพิพาทปราสาทพระวิหารง่ายขึ้น ผู้บริหารแบงก์กรุงไทยขอโทษลูกค้ากว่า 40,000 รายที่ได้รับผลกระทบกรณีถอนเงินจากเครื่อง ATM ไม่ได้เมื่อวันที่ 30 มิถุนายนและถูกตัดเงินในบัญชีล่าสุดเร่งทยอยคืนเงินให้ลูกค้าแล้วกว่า 50% ที่เหลือจะคืนให้ครบภายใน 2 วัน ประธานกรรมการโรงเรียนวัดธรรมจริยาภิรมย์ยื่นหนังสือถึงผู้ว่าสมุทรสาครสอบสวนผอ.โรงเรียนประวิงเวลาให้ผู้ชนะการประมูลร้านขายเครื่องดื่มที่ไม่ทำตามเงื่อนไขกลับมาได้สิทธิ์อีกครั้งสอให้เห็นถึงความไม่โปร่งใสขณะที่เจ้าตัวยืนยันยกเลิกการประมูลแล้ว
สนับสนุนโดย คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม ตราดิวเบอร์รี่